สวัสดีนะครับผมทุกคนครับวันนี้ก็อยู่กับ อุ้มเมอร์ Channel นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็อยู่ในการของมันต้องมีนะครับผมก็คือเออมันเป็นรายการที่ผมไม่ได้คิดชื่อหรอกครับผมพูดเฉยๆนะครับวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสุ่มเอาเจ้าตัวปืนนี้กันนะครับ เอ็ม พี ห้า แครอทกระต่ายนะครับแล้วก็ชุดกระต่ายนั่นเองนะครับเพราะว่ามันเข้ามานานแล้วนะครับช่วงนี้บอกเลยว่ากิจกรรมใน Free Fire เนี่ยเข้ามาเยอะมากๆนะครับผมจนผมเนี่ยแทบจะสุ่มไม่ทันเลยก็ว่าได้นะครับผมทุกคนครับดังนั้นเนี่ยเราไปสุ่มกันเลยดีกว่าครับกับชุดกระต่ายนะครับน้องเริฟของเราครับผมไปกันเลยครับผมสิบกล่องหมุนติ้ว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 ไปอีกโอ้โหออกแล้วครับอ๋ออันนี้มันเป็นลูกแก้วครับผมมันต้องเอาประมาณสี่ลูกมาอีกลูกนึง มาอีกลูกนึง เรียบร้อยสองลูกครับชิวๆผมบอกเลย ไปอีกไปอีก ไปอีกไปอีกไปอีกเนี่ยผมบอกแล้ว เหมือนกับปอกน้ำจิ้มเข้าปากครับผมใครบอกว่า Free Fire เกลือไม่มีเอาจริงเฮ้ยอันนี้มีแล้วเหรอ ครั้งสุดท้ายรอบนี้รอบตัดสินของเราออกแน่นอนหมายถึงว่าอ๋อกระเป๋าเต็ม ไม่มาวายไปออกเลยครับพ่อแม่พี่น้องเหลือจะเชื่อจริงๆครับอ่ะไม่เป็นไรอุ้ยผมลืมไปไม่ได้จะส่งไปห้องแต่งตัวจะเอามาหมุนนี่ว่าลืม ปึ๊บ เรียบร้อยนี่ไงผมบอกแล้ว ลูกสุดท้ายยังไงก็ออกครับอันแรกก็น่าจะเป็นเจ้าตัว อันนี้คืออะไรน่ากินจังเด้งดึงแคนนี่มันนี่น่าจะเป็นกล่องศพนะอ่ะใส่ไปเลยแล้วก็ไอวอลนะครับกระต่ายใส่ไปครับแล้วก็ชุดกระตุยครับผมอ่า แล้วก็เจ้าตัวปืนครับผม เอ็ม พี ห้า อ่าสวยจัด แล้วก็เอาของเข้าไปเก็บนะครับอันนี้ไม่ได้ใช้ละเก็บเข้าไปครับผมเดี๋ยวเราไปแต่งตัวก่อนเลยนะครับชุดกระต่ายนะครับนี่ไงครับผมเย้โคตรเฟี้ยวอะครับผมเป็นชุดน้องกระต่ายนะครับมีหมวกนะครับผมแล้วก็มีเจ้าตัวแครอทนะครับอยู่ตรงกลางนะฮะอ่าประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมมาเนาะส่วนคอลเลกชันที่ได้มานะครับนี่ก็จะเป็นกล่องศพของกระต่ายนะครับน่ารักนะครับผมแล้วก็จะมีโปรไฟล์นะครับรูปไข่นะครับผมแค่นี้เลยไข่สายลุงอุ้ยก็น่ารักอยู่นะเดี๋ยวผมใส่เป็นโปรไฟล์รูปไข่เลยแล้วกันนะครับรู้สึกว่ามันจะมุ้งมิ้งดีนะครับนี่น่ารักเลยเห็นไหมแล้วก็เจ้าตัวอันนี้นะครับที่ได้มาเปิดจากการสุ่มแล้วก็ปืนทั้งหลายแหล่นะครับโอ้โหเยอะเยอะเยอะจริงนะฮะสุ่มมาประมาณนี้เลยนะครับผมอ่ะน่าจะมีแค่นี้แหละเนาะแล้วก็ที่สำคัญของเราเลยก็คือ skin เอ็ม พี ห้า นั่นเองครับผมเนี่ยเอามาถือเลยนะครับบวกอัตราการยิงสองความเร็วหนึ่งลดแม่นยำลงไปหนึ่งนะครับสำหรับ เอ็ม พี ห้า นี้นะครับอ่า แล้วก็เจ้าตัวไอวอลนะครับไอวอลกระต่ายก็เป็นไอวอลแบบไม่ได้แบบดูแบบอะไรมีพิเศษเนาะก็แบบเป็นลายปกตินะฮะแต่ดังนั้นเนี่ยเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าครับผม let's go ครับผมเบบี้ลุยกันเลย อ้าวเจอห้องเลยวะไวเกินในทุกคนก่อนที่ผมจะไปลงสนามผมขอลองยิงก่อน โอ้ยอย่างรัวทุกคน นี่ของจริงของจริงของจริง ของจริงมิติงนาง นี่เหลืองเถือกโอ้โหเหลืองเถือกเลยครับพี่น้อง เนี่ยแดงเถือกอุ้ยสวยอยู่นะ เป็นกระต่ายนะครับมามาเดี๋ยวเราไปตะลุยวงฟ้ากันเลยดีกว่าครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนฟาร์มโทเปียครับผมใครอยากจะซัดกับน้องกระต่ายก็มาเดี๋ยววันนี้น้องกระต่ายจะจัดให้แบบตึงๆเต็มคาราโอเกะเลยอุ้ยหนุ่มกล้ามทองกับหมัดสีแดงของเขาวะเออผมว่าแล้วผมลืมอะไรผมลืมสวัสดีสงกรานต์เลยนะครับก็คือสงกรานต์เนี่ยเราไม่ได้ไปทำคลิปเลยนะครับผมทุกคนไม่ได้ลงอะไรสักอย่างเลยไม่ได้ stream ด้วยนะครับเพราะว่าเราไปเป็นเวลาพักผ่อนของทุกคนนั่นเองนะ ตอนนี้ เอ็ม พี ห้า ไม่เจอครับผม เจอปืนนี้ก่อน ที เก้าสิบ เอ้ยไม่ใช่ ที ศูนย์ อ่ามีตัวด้านล่าง แบบนี้พี่ขอจัดน้องได้เลยเปล่าอุ้ยแล้วโคโน่มาครับแล้วด้านล่างตรงนี้ใส่กันยับใส่กันยับ ใส่กันยับ ใส่กันยับแต่อูเมอร์ยิงไม่โดนและไม่มีคำว่าเจ็บ และด้านล่างเขาวิ่งอยู่จังหวะนี้ไอ้อุ้มขอแจมอุ้ยด้านหลังก็มีเยอะเกินปุยมุยถ้าเยอะแบบนี้ถ้าเยอะแบบนี้พี่ขอแล้วกันนะน้องเม็ดเดียวแตกหนึ่งสวยไม่สวย ด้านบนมีอีกหนึ่งตัวสะบัดมาขึ้นไปจังหวะนี้หวัดดีจ้าโป๊ะแตกสองเยสเก็บไปสอง โคตรตึงโคตรอันตราย เดี๋ยวเราเก็บของก่อนทุกคน เนี่ย เราทิ้งนี้ไปแล้วเก็บของมา ไปไหนเราน้อยตัวด้านหลัง มันจะอยู่ฝั่งนู้นกันหมดเลยนะครับเดี๋ยวเราแลกของก่อนนะ แลกเป็นเจ้าตัวนี้อุ้ยนี่ไงด้านหลังเขายิงกันอยู่ครับ แต่เราจะไม่รีบครับผมไปเคลียร์ตัวด้านหน้าก่อนเนาะ เฮ้ยหวัดดีจ้าสุดหล่อ อ่าแล้วโดดลงมาแบบนี้ แล้วโดดลงมาแบบนี้ แล้วผมไม่คณามือนะครับ แล้วผมไม่คณามือนะครับเรียบร้อยแรงตกไปครับไอ้น้องชาย ไอ้น้องชายแรงตกไปครับ เมื่อกี้เหมือนจะมีตัวนั้นหมดนะครับอันนี้ผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมการสั่นผมไม่ทำงานเฮ้ยจริงด้วยด้านบนอุ้ยหัวแตกโคตรเวอร์ ดอกนี้เจลเมอร์ไปหัวแตกกระบาลโยกผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมระบบสั่นของผมมันไม่ทำงานวะทุกคน เดี๋ยวเราจะเล่นเจ้าตัวปืนอ่า เอ็ม พี ห้า คู่กับเจ้าตัวสกาแล้วกันนะครับในเกมนี้ ไม่มีใครเล่น เอ็ม พี ห้า อุ้ยแต่มีชิปนะแต่มีชิปมาให้เราแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในตู้กันดีกว่าเพราะว่าในตู้อ่ะมีแน่นอนนะครับเราจะเรียกว่าตู้ไม่ได้ดิเราต้องเรียกว่าคลังแสงนะครับมันคือคลังแสงนะฮะแต่บางคนก็อาจจะหลงลืมนะ สกาไม่ต้องอัพแล้วครับจังหวะนี้อัพสามแล้ว ไหน อยู่ไหนแล้วไอตัวนี้เมื่อกี้เหมือนเห็นอยู่อ๋อชั้นบนแล้วครับได้ยินเสียง ชั้นบนแล้ว และคิดว่าชั้นบนจะรอดจากน้ำมือผมเหรอ จะรอดเหรอจะรอดเหรอจะรอดเหรอ จะรอดเหรออยู่ชั้นบนน่ะ ไอ้อุ้มก็นะแค่นั้นล่ะไปครับห้าคิวจำแจมมาวงฟ้าเราอุ้ยกระต่ายแม่งตึงว่ะ ไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดาจริงๆครับเด็กหนุ่มคนนี้ กับน้องกระต่ายของเขาโอเคซื้อของก่อนเลยอุ้ยลืมซื้อที่เสริมหมวก ไม่นะผมลืมซื่อโอ้ยคนภาคไหนวะเนี่ยมีลืมซื่อด้วยเดี๋ยวเราไปตรงคลังแสงก่อนนะครับเพราะว่าเราจะต้องไปหาภารกิจของเราก็คือ เอ็ม พี ห้า นั่นเองนะครับ เอ็ม พี ห้า Candy กระต่ายน้อยคอยรักแต่ถ้าอยากโดนรักต้องมารักกับพี่เมอร์เนี่ยมุกไม่เครียดเอ้ยมุกไม่ฮาพาคุณเครียด ว้าว เอ็ม พี ห้า สามมาแล้วครับผมน้องกระต่าย น้องกระต่ายได้ออกโรงแล้วฮะจังหวะนี้คุณผู้ชม เอาเลยครับผม กระต่ายได้ออกโรงนะครับอ่าและด้านหน้าครับมีตัววิ่งมาแบบนี้เปิดไฟหัวแตก เอ็ม พี ห้า บอกว่าฉันมาทำอะไรที่นี่ฉันไม่ได้ยิงเลย เอ็ม พี ห้า รับไม่ได้สกาเมกาโลดอนเหมือนจะฉวยโอกาสของ เอ็ม พี ห้า ไปหมดเลยนะครับนาย โอ้ my god ลากปุ๊บโดนหัวปั๊บนะฮะ เหลือจะเชื่อจริงๆนะเฮ้ยมีตัวด้านบนปะเนี่ย มันเห็นอะไรด้านบนแวบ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 หนึ่งนะ ลองวิ่งก่อนสิ หวัดดี ไม่มีครับผมเหมือนผมจะหลอนไปเองนะช่วงนี้ เดี๋ยว drop ลงด้านหลังครับเดี๋ยวเอ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบลืมไปซื้อของเพราะว่าผมจะไปซื้อเจ้าตัวที่ซ่อมหมวกอยู่นะครับ กันหัวหลุดไอ้ที่ซ่อมหมวกคือแบบจำเป็นมากเว้ยทุกคน เสริมหมวกนะครับเสริมหมวกอ่า แล้วก็ซูเปอร์ยามาสักหน่อยฮะอ่ะพร้อมลุย ขอแค่นี้ก็น่าจะพร้อมออกล่าคนแล้วแหละครับไม่น่าจะมีปัญหาใดๆละเจอใครก็พร้อมใส่เดี่ยวหมดนะฮะดูวงก่อนสิโอ้โหวงอยู่ฝั่งลิททาวนะครับไม่ได้ไกลมากนะทุกคนนะแต่ก็ไม่ได้ใกล้มากนะโอ้โหอันนี้คือแบบไม่ได้ไกลมากเลยเนอะอย่างไกลเลยเนี่ยผมว่า ก็ไกลอยู่นี่หว่า อุ้ยกล่องศพกล่องศพแถวนี้อาจจะมีตัว อาจจะมีพลังงานบางสิ่งบางอย่างอุ้ยกล่องศพคนตึง มีตัวขี่รถด้านล่างนี่ไง เอาแล้วเอาแล้วจังหวะนี้แหละ จังหวะแจ้งเกิดปืนผมหวัดดีจ้าสุดหล่อ หวัดดีจ้า หวัดดีจ้าแค่นั้นแหละพ่อหนุ่มอุ้ย เอ็ม พี ห้า เข้าหัวว่ะโคตรเวอร์โคตรตึง โคตรจอร์ดโคตรอันตราย จังหวะนี้มันฟอร์มตึงไงไอ้อุ้มมันฟอร์มตึงอะครับน้องๆมันก็ต้องแน่นอนอยู่แล้วป่ะตอนนี้คนเหลือสิบสี่คนแล้วว่ะก็ถือว่าลดไวอยู่นะครับคนนะเดี๋ยวเกมนี้ผมจะพาคว้าสิบ kill ว่าผมทุกคนไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ challenge กับชุด bunny กระต่ายของเรานะครับสิบ kill ใน rank solo อ๋อโซโล่ต้น season นะเดี๋ยวผมจะมาสอนไต่ rank solo ช่วงต้น season อยู่นะครับรอเลยรอเลยช่วงนี้กำลังแบบว่าหาลองเล่นเซต skill นะทุกคนนะแต่ผมว่าเซตนี้กำลังโอเคนะเซตนี้น่ะอ่าเซตที่ผมกำลังเล่นอยู่เนี่ยโอเคแล้วแต่ skill กดใช้อ่ะเราจะเอา skill ไหนดีเนี่ย นั่นแหละประเด็นอยู่ตรงนั้นนะเฮ้ยผมว่าแล้วผมลืมเก็บของแต่งของ เอส เอ็ม จี มานี่หว่าไอ้ที่แบบว่ามันเสริมให้ปืน เอส เอ็ม จี ของเรามันแรงนะ ลืมเก็บมาเลยปะโถเอ้ยจบละ ของแต่งปืน เอส เอ็ม จี นะครับถ้าเราเอามาใส่เนี่ยมันจะแรงนะครับผมผมบอกเลย ยิงทีแบบว่าขี้แตกอะครับผมหมายถึงว่าเรานี่แหละขี้แตกนะ อันแน่ อัน อันแน่ นี่ เจอครับเจอครับหนึ่งคนครับจังหวะนี้กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยคอยรัก อาร์ พี จี ไป อาร์ พี จี ไปเปิดไฟหนึ่งทีจังหวะนี้แล้วก็ดันไปกระโดดปาดมาอีกหนึ่งรอบแต่ยังไม่ตายแล้วอูเมอร์กระโดดกระโดดชาร์จไปแตกหนึ่งเอาดาวเหรอดาวแบบนี้ก็ซ้ำไปดิครับน้องๆไม่ธรรมดาจริงๆว่ะ สมแล้วครับที่เขาเป็นราชาโซโล่ครับอุ้มเมอร์ผมบอกเลยว่ามีร้องผมบอกเลยว่ามีร้องแค่นั้นแหละ ของเยอะแบบนี้มีร้องแน่นอน ปานวารีปึ้มเป็นไง ปานวารีละลายวะทุกคนเนี่ยเจอปานวารีผมไปดิ ผมก็บอกแล้ว ฝีมือของเรามันไม่ธรรมดาผมอุ้ยเดี๋ยวไปเก็บกระสุนก่อน เพราะว่ากระสุนในคลังแสงมีแน่นอนนะครับกระสุนแดง ตามทฤษฎีของการเล่นเกมละนั่นไง สองแม็กเลยว่ะ เอาไงดีเดี๋ยวทิ้งกระสุนนี้ดีกว่าเนาะ เออไม่ใช่ดิทิ้งยาทิ้งยานะครับพูดผิดจากยากลายเป็นกระสุนไปละ ขาดอีกสองคิวเองอาจจะครบอ่ะเดี๋ยวผมไปเล่นด้านบนดีกว่า เอ้ามีตัวฝั่งนี้เหรอ โอ้ my god หาทางขึ้นก่อน บอกเลยว่าต้องหาทางขึ้นก่อน ผมไม่ปล่อยแน่นอนอ่าแล้ววิ่งมาแบบนี้หัวแตกนะครับน้องโดนหัวหนึ่งเม็ดโอ้ยนิดเดียว คนนี้เขาวิ่งเร็วครับผมไปไหนครับ อุ้ย my god ยิงไม่ได้แต่เขาโดนอีกฝั่งยิงอยู่ เราคงจะต้องหลอยแล้วสินะ เราไม่มีโดรนเราไม่มีอะไรเลยนะฮะ อยากได้โดรนสักหนึ่งอันว่ะ เฮ้ยมีตัวมามีตัวมาหวัดดีครับสุดหล่อ อุ้ยเอาเอาไปไหนเอ้ย อุ้ยนึกว่าโป วิ่งจ้า ไม่อยู่แล้วจ้า นึกว่าโปเมื่อกี้ผมเห็นวิ่งมาแล้วก็หายตัว เอาระเบิดผมไปกิน สวัสดีครับ อ้าวรีแม็กเหรอรีแม็กอุ้ยยิงจังหวะรีแม็กไม่ทัน ได้โปรดอย่าฆ่าผม แค่นั้นเลย แค่นั้นเลย เราคนไทยเราคุยกันได้ตลอด อ่าแล้วผมวิ่งไง อุ้ยมีตัวดิดไหม อุ้ยดีดไปแล้วเหินไม่หาไปไหนวะนะ อุ้ย เหินไม่หาไปแล้วว่ะทุกคน เหินอวกาศสวัสดีครับสุดหล่อ อุ้ยซานติโนซานซานติโน กระสุนหมดเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย แล้วทำไมกระสุน เอ็ม พี ห้า หมดลืมดู เฮ้ย โอ้ย ได้โปรด โอ้โห กระสุน เอ็ม พี ห้า หมด เหลือจะเชื่อเลยครับผมทุกคนว่าจะคว้าสิบ kill มาได้ครับแต่ได้แค่แปด kill ครับผม คือต้นซีซั่นมันตึงอ่ะเนาะทุกคนเนาะต้องเข้าใจนะฮะเอาจริงๆผมว่าเป็นปืนที่เล่นง่ายอยู่นะแต่รู้สึกว่ายิงทีไรแม่งโดนกระทะตลอดเลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการรีวิวเจ้าตัวชุดบันนี่นะครับกระต่ายนะครับบันนี่นะฮะอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็ถือว่าเป็น skin ที่สวยนะครับแล้วก็เบานะครับแล้วก็เป็นชุดที่น่ารักนะครับของดีๆไม่มีไม่ได้แนวนะครับสำหรับชุดนี้นะครับใครเป็นสายแบ๊วเป็นสายน่ารักนะครับอย่าลืมไปจับจองกันได้นะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้าผมขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจกับอุ้มเมอร์ Channel ด้วยนะครับแล้ววันที่ยี่สิบสองถึงยี่สิบสามเนี่ยจะมีแข่งการีน่าเออไม่ใช่ดิเป็นแข่งของ creator นะครับฝากติดตามด้วยนะครับที่แฟนเพจของการีน่าหรือว่าจะเป็นช่องอุ้มเมอร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมา stream ให้ดูนะครับบ๊ายบาย